ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมมีโอกาสเดินทางไปเกือบทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย ผมมีโอกาสที่ได้คลุกคลีกับชาวนาชาวไร่ชาวสวน แล้วก็เห็นกับตาของผม ถึง ปัญหาอันมากมายถึง ความทุกข์ความยากลำบากของพี่น้องชาวเกษตร แต่ในขณะเดียวกันผมก็ยังเห็นศักยภาพอันมหาศาล ผมก็ยังเห็นโอกาส ผมก็ยังเห็นความหวัง ผมยังเห็นทองคำที่มันฝังอยู่ในดิน ในโลกแห่งอนาคตสิ่งที่ผมเชื่อก็คือการเกษตรต้องเป็นการเกษตรที่มีความก้าวหน้า เป็นการเกษตรที่มีความทันสมัย เป็นการเกษตรที่มีการเพิ่มมูลค่า เป็นการเกษตรที่มีเทคโนโลยีเข้ามาจับ การเกษตรแบบนี้เท่านั้นที่จะทำให้เกษตรไทยเท่าเทียมกันและเท่าทันโลกได้ ในเมื่อวิสัยทัศน์ของเราคือการทำให้เกษตรไทยก้าวเท่าทันโลกได้ เรามีความจำเป็นที่จะต้องเอาข้อมูลระดับโลกมากางดู แล้วดูซิว่าประเทศไทยของเราอยู่ที่ไหน แน่นอนครับ ในอดีตเราชื่นชมกับการที่เราเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรรายใหญ่ของโลก เช่นข้าวอันดับหนึ่ง8 ล้านตัน 9 ล้านตัน แต่นั่นมันเป็นเพียงแค่มิติเดียว เหรียญมีสองด้าน มิติที่ผมและพรรคอนาคตใหม่สนใจคือเรื่องของประสิทธิภาพ คือเรื่องของประสิทธิผล คือเรื่องของผลผลิตต่อไร่ ผลผลิตต่อเฮกเตอร์ การลดต้นทุน นี่คืออีกด้านหนึ่งที่เราอาจจะละเลยไป ข้อมูลข้างหลังผมนี้เป็นผลผลิตต่อตันต่อเฮกเตอร์ จาก International Rice Research Institute ซึ่งเป็นองค์กรระดับสากลที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับข้าวกับทุกประเทศมามากกว่า 50 ปี เราไปดูข้อมูลกันครับ ข้อมูลล่าสุดเรื่องผลผลิตต่อตันต่อเฮกเตอร์คือปี 2557 ประเทศไทยผลิตได้อยู่ประมาณที่ 3 ตันต่อเฮกเตอร์ ประเทศที่ผลิตได้ดีที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งคือประเทศออสเตรเลียที่ 10.7 ไล่ลงมาเป็นอียิปต์มีทั้งจีนมีทั้งเวียดนาม ถ้าเรามามองเรื่องการเกษตรในมิตินี้ท่านจะเห็นเลยว่าเรายังมีงานต้องทำกันอีกเยอะ นั่นเป็นแค่นัยยะแรกของสไลด์นี้ ดูอีกนัยยะหนึ่งในแนวนอนลงมา ดูมาถึงปีนี้ครับ 2504 ท่านดูว่าประเทศไทยอยู่ที่ไหน และท่านดูว่าเพื่อนที่เป็นคนเอเชียกับคนอาเซียนของเราคือจีนกับเวียดนาม เริ่มต้นมาพร้อมๆกับเรา 50 ปีจีนโตขึ้นไป 3 เท่าในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของประสิทธิภาพในเรื่องของประสิทธิผล เวียดนามโตไป 2 เท่า ประเทศไทยแทบจะไม่กระเตื้องเลย บางท่านอาจจะมองภาพนี้แล้วคิดว่านี่คือปัญหา หรือว่านี่คือ สิ่งที่ต้องคิดเป็นลบ แต่สำหรับผมแล้วผมคิดว่านี่คือโอกาส และนี่คือศักยภาพ ท่านลองดูว่าสิ่งที่ประเทศเราทำได้กับสิ่งที่มันเป็นไปได้มันมากขนาดนี้เนี่ย แค่เรา disrupt มันให้ได้แค่ครึ่งหนึ่งก็พอเนี่ยแค่ครึ่งเดียวก็พอ นี่คือการพลิกประเทศเลย นี่คือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับการเกษตรและให้กับประเทศไทยเลย มาถึงดูวิธีว่าเราจะต้องทำยังไงแน่นอนครับ เราต้องเอาเทคโนโลยี เอาวิธีการจัดการเข้าไปจับในโซ่มูลค่าของการเกษตร ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เรื่องของต้นน้ำ เราต้องมาดูกันเลยครับ เราต้องละเอียด แล้วเราก็ต้องดูให้รู้เลยว่าปัจจัยการผลิตของการทำการเกษตรมีอะไรบ้าง แรงงาน ปุ๋ย น้ำ ยาฆ่าแมลง เมล็ดพันธุ์ ผมถามจริงๆเหอะ ปัจจัยผลิตแค่ 5 อันนี้เนี่ย ต้นทุนรวมกัน 4,450 บาทต่อไร่นี่คือข้อมูลจากกระทรวงเกษตร ถ้าเราเอาเครื่องจักรเข้าไปจับที่แรงงานล่ะ เราจะลดค่าแรงงานลงได้ไหม 30-50% ถ้าเราเอาระบบการจัดการน้ำเอาระบบชลประทานเข้าไปจัดการต้นทุนน้ำล่ะ มันจะลดลงได้ไหม 30-50% ถ้าเราเอาปุ๋ยชีวภาพราคาถูกเข้าไปทดแทนปุ๋ยเคมี เราจะลดลงมันได้ไหม 30-50% นี่คือแค่ต้นทุนของแง่ของการผลิตนะครับสองแท่งสุดท้าย ผมเรียกมันว่าต้นทุนโครงสร้าง ต้นทุนโครงสร้างหมายความว่าชาวนาชาวไร่ที่ไม่มีที่ทำกิน ต้องเช่าที่ ถ้าเป็นสปกไร่ละ 1,000 ถ้าเป็นโฉนดไร่ละ 2,000 ไม่มีที่ไม่มีทรัพย์สินไม่สามารถค้ำประกันหนี้ในระบบได้ ต้องออกนอกระบบเดือนหนึ่ง3%เดือนหนึ่ง5%เดือนหนึ่ง7%ท่านคูณด้วย 12 เร็วๆ 36%ต่อปี 60%ต่อปี 72%ต่อปี รวมๆกันแล้วเนี่ย 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อไร่ นี่คือสิ่งที่ผมและพรรคอนาคตใหม่ต้องการที่จะเข้าไปแก้ปัญหาให้มันเกาให้มันถูกที่คัน ลดต้นทุนลง เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มประสิทธิผล เพิ่มผลผลิตต่อไร่ ถ้าต้นทุนเขาต่ำลงมาได้ 30-50% เนี่ย ข้าวจะตันละ 22,000 จะตันละ 15,000 จะตันละ 8,000 เกษตรกรเขาก็อยู่ได้ด้วยอย่างมีศักดิ์ศรี นี่คือการที่เราเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้าไปจับ เอาเครื่องจักรเข้าไปจับ เอาเครื่องไม้เครื่องมือให้กับชาวนาชาวไร่เขาสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองได้ แน่นอนครับ ต้นน้ำอย่างเดียวก็ไม่พอต้องลงไปถึงปลายน้ำด้วย 13 ปีที่แล้วผมเป็นข้าราชการอยู่กระทรวงพาณิชย์ ทุกการประชุมไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดท่านรองปลัดท่านอธิบดีทุกคนจะพูดเหมือนกันหมดว่าสินค้าการเกษตรนี่มันเพิ่มมูลค่าอะไรได้บ้าง ประชุมครั้งนั้นไม่มีใครตอบได้ 13 ปีผ่านมาผมตอบได้แล้ว ถ้าเราเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปจับ สินค้าการเกษตรเราสามารถที่จะดึงโปรตีนออกมาจากข้าวทดแทนโปรตีนที่ออกมาจากถั่วเหลือง สำหรับคนที่แพ้ถั่วสำหรับคนที่ไม่ต้องการการตัดต่อพันธุกรรม ถ้าเราเอาเทคโนโลยีลงไปจับในข้าวเราจะสามารถดึงแคลอรี่ออกมาจากข้าวได้ครึ่งหนึ่ง จากข้าวจานหนึ่ง300แคลอรี่ เหลือแค่150แคลอรี่เพื่อที่จะตอบโจทย์คนที่รักสุขภาพคนที่ต้องการลดน้ำหนัก ถ้า เราเอางานวิจัยเอาเทคโนโลยีเข้าไปจับอีกเราจะสามารถสกัด ferulic acid หรือไฟโตสเตอรอลที่อยู่ในอุตสาหกรรมยาและอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนี่คือการดึงเพิ่มมูลค่า จากการที่สินค้าเกษตรอยู่แค่ในอุตสาหกรรมเกษตรกลายเป็นอุตสาหกรรมชีวภาพหรือว่า Bioeconomy หรือเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ Creative Economy ศักยภาพของข้าวมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆผมทราบนะท่านอ่านรายละเอียดไม่ออกผมตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านดูนัยยะสำคัญของมันก็คือว่า สิ่งที่ เราไม่มีความรู้แต่ไม่มีวัตถุดิบแต่ประเทศอื่นเขามีวัตถุดิบแล้วไม่มีความรู้เนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพของข้าวแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรตามมานี่คือความหมายของเขาว่าเกษตรก้าวหน้าเกษตรที่มีเทคโนโลยีเกษตรที่มีการเพิ่มมูลค่า แต่ความเป็นจริงฮะ ไงก็ตามเกษตรไทยจะก้าวหน้าไปไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆถ้ามันยังมีตัวถ่วงถ้ามันยังมี อุปสรรคถ้ามันยังมีโซ่สองอันที่ยังล็อกขาของชาวนาไว้ สิ่งที่ผมพูดหมายถึงนี่ก็คืออะไรครับหนึ่งโซ่อันแรกคือเรื่องของที่ดินทำกิน โซ่ที่สองคือเรื่องของหนี้ ทุกท่านทราบไหมครับ6 ล้านคน เกือบ 10% ของประเทศชาวนาก็6 ล้านคนไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง หนึ่งในนั้นคือ ลุงกุ ท่านเป็นเกษตรกรอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร ท่านบอกผมว่าลุงสู้เรื่องที่ดินทำมาหากินมาตั้งแต่ลุงอายุ 22 ตอนนี้ลุงแกอายุ 72 แล้ว 50 ปีผ่านไปที่เขาสู้มาเพื่อที่จะแค่เขามีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง เรื่องของป่าทับที่ที่มันเก่าแก่โบราณมากมายเนี่ยไม่ได้มีแค่ที่กำแพงเพชรอุตรดิตถ์ก็มีเชียงใหม่ก็มีฮะ เชียงรายก็มีครับมุกดาหารก็มีครับกำแพงเพชรก็มีครับ พวกนี้นี่มันเป็นโซ่ตรวนที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะก้าวหน้าต่อไปอนาคต เรื่องของที่ดินเนี่ยพรรคอนาคตใหม่ถึงได้เสนอข้อเสนอทั้งหมดในการปลดล็อกที่ดินทำกินทั้งหมด4ข้อ 1. ระงับข้อพิพาทระหว่างรัฐกับประชาชนที่เขาแค่ต้องการจะทำที่มีที่ดินทำกินเท่านั้น ข้อที่2ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสะสางพื้นที่ป่า ขีดเส้นกันใหม่แล้วก็แก้กฎหมายป่าไม้ที่มันซ้ำซ้อน อันที่3จัดการพื้นที่ร่วมกันให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้ชุมชนกับองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องทำงานร่วมกันแล้วก็ใช้พื้นที่อย่างเหมาะสม ส่วนป่าที่หมดสภาพป่าไปแล้วใช่ฮะยังเป็นป่าอยู่เพราะกฎหมายมันเขียนมาหลายปีแล้วเนี่ยเทศบาล ก็สร้างอยู่ในเขตป่าโดยที่ไม่มีโฉนด สถานีตำรวจกระทรวงมหาดไทยแท้ๆ ก็สร้างสถานีตำรวจโดยที่ไม่มีโฉนด ผมเห็นมากับตา โรงพยาบาลของตำบลของอำเภอก็สร้างมาโดยที่ไม่มีโฉนด ผ่านมากี่ปีแล้วถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ที่มันหมดสภาพป่าไปแล้วแล้วให้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงทั้งสิ้น นี่คือเรื่องของการปลดล็อกที่ดินทำกิน เรื่องที่สองเรื่องหนี้ซึ่งมันก็คือเรื่องต่อเนื่องกันฮะ ถ้าท่านไม่มีทรัพย์สินเป็นของตัวเองท่านไม่มีที่ดินของตัวเองท่านจะ เอาอะไรไปค้ำประกันในการเข้าสู่ระบบทุนนิยมในการกู้ธนาคารในการตึงธนาคารตึงแบงก์ ไม่มี เพราะฉะนั้น พรรคเข้าใจถึงความยากลำบากของเกษตรกรทางตัวนี้เราต้องการที่จะมี2นโยบายเพื่อที่จะแก้ปัญหาหนี้ให้เกษตรกรข้อที่1คือการปลดหนี้ เกษตรกรจำนวนมากอาจจะหมดศักยภาพแล้ว มีปัญหาทางสังคม ชราภาพทุพพลภาพ พิการสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไปเราตั้งวงเงินตรงนี้ไว้ 4,000 ล้านบาทเพื่อที่จะปลดหนี้ให้กับเกษตรกรเหล่านี้ให้เขาสามารถลืมตาอ้าปากได้ครับ แต่ สำหรับเกษตรกรที่ยังมีศักยภาพ แต่อาจจะมีวิกฤตอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังอยากที่ยังเป็นเกษตรอยู่ จ่ายเงินดอกบวกต้นมากกว่าวงเงินที่กู้ไว้ เราจะมีวงเงินที่จะปรับหนี้เกษตรกรให้เขาปีละ 25,000 ล้านบาทเป็นเวลา4 ปี รวมกันเป็นวงเงินแสนล้านบาทเพื่อให้ทุกคนลืมตาอ้าปากและกลับสู่ชีวิตปกติของทุกคนได้ แน่นอนครับการทำเกษตรก้าวหน้าก็ดีการ จัดการเรื่องที่ดินก็ดีการเรื่องปรับหนี้เกษตรกรก็ดีไม่มีใครคนใดคนหนึ่งทำเองได้ ผมอยากจะส่งข้อความไปถึงพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศไทย ว่าผมและพรรคอนาคตใหม่เป็นกำลังใจให้พวกท่าน อยากจะให้ท่านอย่าเพิ่งหมดความหวัง เท่าที่ผมเล่าให้ฟังมาถ้ามันทำให้กระดิ่งในใจท่านมันดังได้เหมือนอย่างที่ทำให้กระดิ่งในใจผมดังได้เนี่ยเท่านี้ผมก็ประสบความสำเร็จแล้ว ผมและทุกคนในพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่นักรบห้องแอร์ เราละเอียดเราลงพื้นที่เราลงไปคุกกันจริง วันนี้ลางานท่านหัวหน้าพรรคไปแล้วไม่ค่อยเข้าพรรคจะลงพื้นที่อย่างเดียวท่านหัวหน้าพรรคอนุญาตแล้วด้วยเราหวังว่าเราจะได้เจอกันครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ